เราก็มา90เราเริ่มทำแบบฝึกหัด90 ตอนนักเรียนก็ช่วยกันตอบได้นะครับพิมพ์มา ยูพิมพ์มาก็ได้นะครับตามใจชอบนะ โอเค Look at this dominant impression นักเรียนครับไอ้ dominant impression ก็คือคำที่แบบ ฟังแล้วเกิดความสะเทือนอารมณ์หรือแบบ แสดงพลังอะไรบางอย่าง อย่างเช่นเชื่อมั่นศรัทธา ทุ่มเทอะไรอย่างเงี้ยนะครับคำพูดนี้ ขี้เกียจ คำแบบแสดงความรู้สึกนะ คำไหนที่ไม่เข้าพวกประโยคไหนที่ไม่เข้าพวก นะครับ หาประโยคที่มันไม่สนับสนุนนะครับ ลองมาดูในข้อหนึ่ง หา ประโยคส่วนใหญ่จะสนับสนุนยกเว้นหนึ่งประโยค My brother is ambitious พี่หรือน้องเนี่ยเป็นคนที่ทะเยอทะยานนะครับ ambitious Like to watch latest new television อันนี้มัน support ไหม ประโยคนี้มันสนับสนุนไหม ประโยคที่สอง takes extra classes at school ประโยคที่สาม captain of his football team ประโยคที่สี่ already decided he want to be doctor ประโยคที่ สุดท้าย take a trip to Switzerland every year ประโยคไหนที่ไม่ support นักเรียนสามารถตอบได้นะ นักเรียนที่บ้านก็พิมพ์ได้นะครับพิมพ์มาตอบได้ คิดว่าข้อไหนที่ไม่ support เดี๋ยวจะรอประมาณ30 วินาที ถ้าเกิดไม่มีใครตอบก็เดี๋ยวครูหานก็จะเฉลย นะครับ โอเค ประโยคที่ไม่ support ประโยค dominant impression ก็คือ ambitious ประโยคเขาเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ข้อ A เป็นประโยคที่ไม่ support เพราะว่าไปนั่งดูข่าว ไม่เกี่ยวเลยคนละเรื่องกันเลยนะครับ ประโยคอื่นอย่างเงี้ย take extra class อันนี้คือมีความทะเยอทะยาน ใฝ่สูงอยากเรียนอะไรเงี้ย อันนี้เป็นกัปตันของฟุตบอลทีม อันนี้ก็แน่นอนจะต้องเป็นคนที่เป็นผู้นำคนน่ะ ก็ต้องเป็นคนที่ นะ มี ambition อ่ะ คนที่ตัดสินใจที่จะเป็นหมอ อันนี้ก็ยิ่งแน่นอน อันนี้ทริป ก็มีเป้าหมายเดินทาง ประโยคนี้คือประโยคที่นะครับ ประโยค A คือประโยคที่ไม่ support ข้อ B My best friend is shy เพื่อนเป็นคนขี้อาย ประโยคไหนที่ไม่ support
ตอบข้อเอ ข้อดี
คำตอบที่ถูกต้องทันทาน เพราะว่ายูใส่เสื้อเขียวอ่ะมันไม่เกี่ยวกับ ว่าเป็นคนขี้อายเปล่า
อ๋อ เออ อ๋อ อ๋อพี่ไม่นี่หรอ
อย่างเช่นข้อ A มันไม่พูดกับคนอื่น อันเนี้ย support ว่าขี้อายก็คือเป็นอาการแบบหนึ่ง ข้อสองอ่านหนังสือเยอะก็แบบหมกมุ่นแบบหลบสายตาหลบคนอะไรเงี้ย ประมาณนี้ ไม่เคย ส่งเสียงดังก็คือไม่ให้ตัวเองเป็นจุดเด่น โอเค นะครับ My aunt is kind จ้ะ My aunt is kind คุณป้าเป็นคนใจดี ข้อไหนที่ไม่แสดงว่า คุณป้าเป็นคนใจดี Always remember my birthday. Likes to work in the garden. Likes to listen classical music and read poetry. Always offer me a cup. Offer me sweater. ข้อไหน?
ไม่ B ก็ C ข้อไหนที่ไม่มีความใจดีเลย B หรือ C
สี่แล้ว
C แล้วกัน โอเค ก็คือ C เพราะว่ายูไปทำงานในสวนเนี่ยยูก็ยังมีความเมตตาปราณีต่อสรรพสิ่งนะ <laughs> ประมาณนี้นะ โอเคนะนักเรียน โอเค Exercise 2 นะครับ Read the following essay written by student. Answer question at the end of essay. อันนี้ครูห่านขออนุญาตอ่านคำถามก่อนนะ ทำให้เราอ่าน essay ด้วยความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น essay ก็ยาวเหมือนกันเนี่ย อ่านทีก็เหนื่อยเลย Where is the thesis statement? นักเรียนครับ Circle it เท้าความเรื่อง thesis statement ก่อน เพราะครูคิดว่าพวกเราอาจจะลืมไปแล้ว thesis statement ก็คือ ประโยคสุดท้ายของพารากราฟแรกนะครับเรียนครูหันจะเขียนไว้ตรงนี้ก่อนนะ thesis statement คืออีหยังก็คือประโยคสุดท้ายของพารากราฟแรก เพราะว่าคำพวกนี้เดี๋ยวมันก็จะใช้บ่อย ประโยคสุดท้ายของพารากราฟแรก Circle it แล้วก็วงกลมอ่านทิ้งไว้ก่อน ข้อ2 What is the topic sentence of each of the body paragraph? นั่นเองครับคำว่า topic sentence ก็คือประโยคแรกของ paragraph อันนี้ประโยคแรกของ body paragraph สมมุติว่าเรามี paragraph อยู่อย่างนี้ใช่ไหมอันนี้คือ paragraph ที่1 paragraph ที่2 paragraph ที่3 paragraph ที่4 ไอ้ paragraph ที่หนึ่งเนี่ยมันเป็น introduction นะ paragraph สุดท้ายก็คือเป็น conclusion paragraph conclusion paragraph paragraph ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยคือ body paragraph นะครับนักเรียน body paragraph โอเค ตีกรอบไว้ให้นะครับนักเรียน นี่คือ concept ของ paragraph นะ ก็ข้อ2 topic sentence ก็คือ you ก็มองหา topic sentence ใน body paragraph ส่วนข้อ3 in the topic sentence of each body paragraph under double underlined word dominant impression ใน topic sentence ของแต่ละ body ก็ให้ขีดเส้นใต้คำที่เป็น dominant impression นะครับ โอเค เราเริ่มทำได้แล้ว เรามีเป้าหมายแล้ว thesis statement อีหยังก็ตรงไหนนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับนักเรียนประโยคสุดท้ายของ paragraph แรกนะครับ จัดไปนี่ปืดนะครับนักเรียน จบแล้วนักเรียนง่ายไหมง่ายนะครับ เพราะว่าเราอ่านคำถามก่อนนะครับ เราไม่จำเป็นต้องมาอ่านในเรื่องให้ทำไปอะไรนะครับโอเคข้อ2 What is เขาบอก circle ไม่เป็นไรครูหันขีดเส้นใต้ไม่ว่ากันนะครับ What is the topic is body body อันนี้คือ body นะครับครูหันเขียนไว้อันนี้คือ body นะ อันนี้คือ body นะครับ แล้วเราก็หา topic sentence topic sentence ก็คือประโยคแรกเปิดเข้ามา จบ ง่ายไหมง่าย พูดเองเออเองเอา ข้อสอง พอประโยคแรกปืดจบข้อสองเหมือนกันเอานักเรียนเดี๋ยวครูหันให้เรียนจดก่อนเอา นี่ก็คือข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งนะครับขีดเส้นใต้แล้วก็มีเลข ก็คือตอบคำถามข้อหนึ่ง ข้อสองขีดเส้นใต้แล้วก็มีเลข ข้อสองมีสองจุดนะ เหลือเวลาอีก15 นาทีนะครับเราเรียนถึง 3:30 แล้วก็จะให้เรียน ทำ กิจกรรมส่วนตัว ข้อสาม ข้อสาม in the topic sentence each body paragraph double underline คำที่เป็น dominant impression โอเค ก็มาดูในข้อสองคำที่เป็น dominant impression คือ คำไหน <laughs> จำได้เปล่า ก็คือง่ายๆเลยนะ คำที่อยู่หลัง verb อะคำกลุ่มคำที่อยู่หลัง verb นะโอเค ก็คือคำนี้ อันนี้คือข้อสาม แล้วก็อันนี้นะอีกอันหนึ่ง good a good leader โอเคป่ะ ข้อสาม คำที่เป็น dominant impression ครูหันเขียนไว้ตรงนี้ก็ได้ คำที่อยู่หลัง verb แต่ว่าอันนี้ต้องเป็นประโยค topic sentence นะ เป็นเฉพาะประโยค topic sentence คือเป็นคำที่แบบอ่านแล้วแบบเกิดความรู้สึกประทับใจในด้านดีหรือไม่ดี เขาเหมือนเราเขา ตรึงเราให้เราอ่านต่อไปนะครับ เป็นหลักการเขียน อันนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ครูห่านคิดว่าก็คงจะจบเท่านี้นะครับ ส่วนอันนี้เขาบอกให้เราเขียน essay นะครับ แต่มันเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติที่จะมาตรวจ 250 คน ถ้าเกิดนักเรียนจะเขียน essay นะครับ นักเรียนข้อ1หรือข้อ2หรือข้อ3อันนี้ครูห่านให้นักเรียนจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะ ทีนี้ยูก็พิจารณาหลักการเขียนแบบนี้นะ สไตล์แบบนี้นะครับ สไตล์แบบนี้ เขียนตามหลักการนี้นะครับ มี introduction นะครับ มี body paragraph แล้วก็มี conclusion ในการที่นักเรียนจะเขียน essay ได้ดีอ่ะ นักเรียนก็ต้องมี keyword keyword จำได้ไหมเราเคยฝึกมาแล้วนะครับ ทุกครั้งจะให้แต่งประโยค ก็เอา keyword พวกนั้นในแต่ละบทมาแต่งประโยคนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนทำด้วยตัวเอง นักเรียนก็ถือว่านักเรียนก็จะเข้าใจบทเรียนไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ keyword อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดให้เขียนบรรยายกับตัวเองนะครับ you ก็ต้องวางแผนก่อน อันแรกเป็น introduction you อาจจะพูดถึง วันเดือนปีเกิดนะครับ day month year วันเดือนปีเกิด พูดถึงเกิดที่ไหน where อันนี้ when นะครับ location location ที่อยู่อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นเกริ่นนำประโยคที่สอง paragraph ที่สองอาจจะพูดถึง good good อันที่สาม bad ครูห่านหมายความว่า เราอาจจะพูดถึงตัวเราในแง่ดีใน paragraph ต่อมา แง่ดีเป็นคนที่ตั้งใจเรียน เป็นคนที่ตรงต่อเวลา เป็นคนที่ มีความฝันที่ดีอย่างเงี้ยเป็นต้น Bad อาจจะเป็นคนที่แบบ ทำงานแล้วผิดพลาดเยอะๆ ผิดพลาดบ่อย อันที่สองอาจจะกินเยอะอย่างเงี้ยเป็นต้น อะไรที่มัน เวอร์หรือมันเยอะเกินเนี่ยอันนี้ก็คือข้อไม่ดี ไม่อยากจะพูดถึงข้อดีข้อไม่ดี แต่ว่า อันนี้แค่ตัวอย่าง you อาจจะพูดถึง ลำดับของเหตุการณ์ที่ you ประทับใจ ตอนเด็ก แล้วก็ลำดับเหตุการณ์ตอนโต มันไปได้หมด แต่ว่าให้เขียนใน follow ใน step แบบนี้นะครับ follow ใน step แบบนี้จะทำให้ เรา มีทิศทางในการเขียนนะเรียน ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ สอบคราวหน้าอาจจะมี เรื่องการเขียนนะครับ แต่ปัญหาของครูหานก็คือครูหานจะตรวจยังไง นักเรียน200 คน มันก็คงจะนั่งตรวจทั้งอาทิตย์ กว่าจะตีออกมาเป็นคะแนน ค่อนข้างจะยาก โอเคครูหานขออนุญาตจบ เรื่องนี้ที่ตรงนี้เราก็เหลือเวลาอีก10 นาที แล้วก็ <laughs> โอเค Reading 2 ใน reading 2 นี่เป็นเรื่องของ การศึกษา เขาก็ถามเราว่านะครับ Why difficult girl woman get an education some country ทำไม เด็กผู้หญิงหรือว่าสุภาพสตรี นั้น ได้รับความยากลำบากในการเรียนหนังสือ หมายถึงว่า ไม่ค่อยมีโอกาสมีโอกาสน้อยในการเรียน มันก็เป็นคำตอบที่มันง่ายนะครับเรียนมันไม่ได้เรียนยาก เพราะบางประเทศมันก็ยังเป็นประเทศที่แบบ อยู่ในยุคเก่าอยู่นะ เขาก็เห็นความจำเป็นของการเรียนไม่ใช่เรื่องสำคัญ เห็นชีวิต อย่างอื่นสำคัญกว่าอย่างเงี้ยเป็นต้น ข้อ 2 How can education change person's future การศึกษาเปลี่ยนอนาคตของ คนได้ยังไง เปลี่ยนได้ยังไง เพราะการศึกษามันให้ความรู้ แล้วก็วิธีการที่จะดำเนินการทำนู่นทำนี่นะครับ โอเค ข้อ3 What is school like for the children in your country? Are there any modern or traditional? โรงเรียนของเด็กๆในประเทศของเรา เป็นยังไง มันเหมือนยังไง มันคล้ายยังไง มันเป็นโรงเรียนสมัยใหม่หรือสมัยเก่านะครับ ของไทยเราก็ส่วนใหญ่จะเป็นสมัยใหม่โมเดิร์น อดีตกาลนั้นโรงเรียนของไทยการศึกษาของไทยนั้นอยู่คู่กับวัดมาช้านาน อยู่จะเรียนอะไรอยู่จะทำอะไรเกี่ยวกับการศึกษาก็ไปเรียนที่วัดนะ พ่อแม่ก็ไปให้ลูกไปเรียนที่วัด แล้วก็ในยุคที่ศาสนาเผยแพร่ศาสนาเฟื่องฟู ก็จะมีศาสนาเข้ามาเผยแพร่ มาพร้อมกับการศึกษาในโรงเรียนวัดของศาสนานั้นๆ อิสลามคาทอลิกอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้น ก็เผยแพร่เข้ามาแล้วก็สร้างโรงเรียนในบริเวณวัด นักเรียนจะสังเกตโรงเรียนหลายโรงเรียนนะครับ มีวัดอยู่ในโรงเรียนนะ What did you like about school you were shy? What didn't you like? ก็ไปคุยกับเพื่อนดูนะครับ อะไรที่เราชอบในโรงเรียน อะไรที่ไม่ชอบ บางคนอาจจะชอบเจอเพื่อน บางคนอาจจะไม่ชอบ เพราะเพื่อนแกล้ง บางคนอาจจะชอบอาหาร บางคนไม่ชอบ ก็แล้วแต่นะครับมันมีหลากหลายความคิด ก็ลองไปคุยกันดูนะครับ Imagine you are someone want to do something goes against your family culture tradition. Which of the following characteristics would you need to have? Check two. Explain why. เอามาสักสองอย่าง ที่บุคลิกเราต้องมี ในการที่เราจะฝ่าฟัน หรือต่อต้านวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิม หนึ่งเราก็ต้องเป็นคนนะทำไม มุ่งมั่นปรารถนา strong will ถูกไหม สอง ก็ต้องเป็นคนอะไร bravery กล้าหาญหรือ cleverness นักเรียนครับก็อาจจะเป็น cleverness ก็ได้ แต่จริงๆมันควรจะมี bravery ด้วยนะครับ ครูหานคิดว่าวันนี้คง จบเพียงเท่านี้ก่อน เพราะว่าถ้าเกิดจะให้การบ้านแต่งประโยคนี้ก็เยอะไป ตัดที่ตรงนี้ก่อน นะครับวันนี้ก็จบแค่ตรงนี้ก่อน คราวหน้าเราก็ค่อยมาต่อโอเค จบแล้วนะเรียนตามสบาย ครูหันปิดแล้วนะ กดเรคคอร์ดแล้ว